Miracle Morning Podcast เพิ่มพลังคนทำงาน บทความดีๆใน ห้า นาทีอสังหาสร้างอาชีพ อี พี หนึ่งร้อยสามสิบเก้า อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตต้องกล้าตัดสินใจ Miracle Morning Podcast เพิ่มพลังคนทำงาน บทความดีๆใน ห้า นาทีอสังหาสร้างอาชีพ อี พี หนึ่งร้อยสามสิบเก้า บทความนี้ครับได้มาจากหนังสือขโมยความคิดของคนเก่งที่สุดในโลกครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาแกะรอย ความคิดและไอเดียของคนสำเร็จกันนะครับ ในมุมผมเนี่ยพอได้อ่านบทความนี้นะครับ ผมนึกถึงเลยครับว่าคนทำไม่กลัวครับ กลัวคนไม่ทำมากกว่า การตัดสินใจครับเป็นเรื่องยากที่สุดที่เราจะทำไม่ว่าจะตัดสินใจในเรื่องใดๆก็ตามในชีวิต แม้แต่เรื่องเล็กๆที่เราเนี่ยจะต้องตัดสินใจ บางครั้งครับเราก็อาจจะยังลังเล ยิ่งถ้าเป็นเรื่องใหญ่ๆที่ยากที่จะตัดสินใจ เรายิ่งกลัว ลังเล และต้องใช้เวลา แล้วเพื่อนๆเลยครับ เป็นแบบนี้ไหม ตัวผมเองหลายๆครั้งก็เป็นครับ แต่สุดท้ายเราก็ต้องตัดสินใจครับ ถ้าเราคิดว่าเราจะลุย ถ้าเราคิดว่าเราจะลงมือทำให้สำเร็จ จริงไหม บางครั้งในที่สุดครับเราอาจจะไม่กล้าตัดสินใจ และยอมให้โอกาสดีๆในชีวิตผ่านไปอย่างน่าเสียดาย คำถามก็คือเราจะมีโอกาสดีๆในชีวิตได้อย่างไร ถ้าเราไม่กล้าตัดสินใจ จริงไหมครับเพื่อนๆ เปิดรับมัน งานใหม่ธุรกิจใหม่ ความสัมพันธ์ใหม่ ชีวิตใหม่ และสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า จะเข้ามาในชีวิตเราได้อย่างไร ถ้าเราไม่ให้โอกาสมัน คนเราอาจมีโอกาสหลายครั้งในชีวิต แต่โอกาสจะมีค่าก็ต่อเมื่อเรากล้าตัดสินใจ ถ้าเราไม่กล้าตัดสินใจเราย่อมพลาดโอกาสหรือสูญเสียโอกาสเหล่านั้นไปครับ ยิ่งถ้าเราไม่มีโอกาส เรายิ่งต้องกล้าตัดสินใจเพื่อสร้างโอกาสให้กับตัวเองเลยครับเพื่อนๆ ตรงนี้คือคีย์เลย อย่ารอแต่โอกาสที่เข้ามาครับ เราต้องสร้างโอกาสด้วยครับเพื่อนๆ คนที่กำลังเบื่อหน่ายหรือไม่พอใจชีวิตที่เป็นอยู่ และอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง ต้องเข้าใจว่าจุดเริ่มต้นที่แท้จริงของการเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ใช่โอกาส แต่คือการตัดสินใจครับ สมมุติว่าเราอยากได้งานใหม่ที่ดีกว่า เราอาจจะต้องนั่งรอไปอีกสิบปี เพราะจะไม่มีใครมาเสนองานนั้นให้ แต่ถ้าเราตัดสินใจออกไปหางานนั้นด้วยตัวเอง นั่นคือการสร้างโอกาสให้ตัวเอง หรือถ้าจู่ๆมีคนมาเสนองานใหม่ที่ดีกว่าให้เราทำ แต่เราไม่กล้าตัดสินใจทำ นั่นหมายถึงเรามีโอกาส แต่เราพลาดมันไปเพราะเราไม่กล้าตัดสินใจครับ หลายๆครั้งครับ ธุรกิจที่ผมทำ ผมพยายามบอกคนที่ผมรัก ว่ามันดีนะ มัน work นะ รายได้ดีนะครับ แค่เปลี่ยนแปลงแนวความคิด เปลี่ยนแปลง ทักษะ ทุกคนสามารถทำได้ แต่ก็มีหลายๆคนครับที่เขาไม่กล้าที่จะมาทำ นี่แหละครับ เหตุผลของคำว่าไม่กล้าตัดสินใจครับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆเลยครับ มีเหตุการณ์แบบนี้ไหมในชีวิตจริง ถ้ามีลองแชร์กันใต้คอมเมนต์นะครับ ดังนั้นนะครับการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเนี่ยจึงไม่ได้ขึ้นอยู่ที่โอกาส แต่ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจ คนที่ไม่มีโอกาสสามารถตัดสินใจสร้างโอกาสให้ตัวเองได้ และคนที่มีโอกาสก็ต้องตัดสินใจเปิดรับโอกาสนั้น แต่ในชีวิตนี้มีกี่ครั้งที่เราทำเช่นนั้น กี่ครั้งที่เรากล้าตัดสินใจ เพราะรู้ว่ามันคือโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต เราให้ดีขึ้นนะครับ และกี่ครั้งที่เราไม่กล้าตัดสินใจ อย่าลืมว่าการตัดสินใจเพียงครั้งเดียวเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเราไปได้ตลอดกาล สิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดว่าเราจะทำอาจทำให้เราได้รับสิ่งที่เราไม่เคยคาดคิดว่าจะได้รับในชีวิตครับเพื่อนๆ ดังนั้นจงกล้าตัดสินใจ แม้ความไม่แน่นอนของสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าเนี่ยอาจจะดูน่ากลัว แต่เชื่อเถอะว่าความแน่นอนของสิ่งที่จะเป็นเช่นเดิมตลอดไปนั้นน่ากลัวยิ่งกว่าครับเพื่อนๆ บทความนี้ได้จบลงแล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของคำว่าตัดสินใจนั่นเองครับเพื่อนๆ มันอยู่ที่ว่าเรากล้าหรือไม่กล้า ถ้าเราไม่กล้าเราก็ย่ำอยู่ที่เดิม แต่ถ้าเราได้กล้า เราก็จะได้รู้ครับว่าเราได้ทำได้หรือไม่ได้ครับเพื่อนๆ ใครที่กำลังอยู่ในโมเมนต์แบบนี้นะครับ ได้ฟัง episode นี้แล้วนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆ กล้าที่จะตัดสินใจได้ลงมือทำอะไรใหม่ๆครับ เพื่อจะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆ กับชีวิตของทุกๆคนนะครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของเพื่อนๆนะครับ อสังหาสร้างอาชีพ อี พี หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ถ้าชอบให้กดไลค์ ใช่ให้กดแชร์ แค่ฝากกดติดตามและคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ แล้วผมจะมาตอบทุกๆคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกๆผู้ติดตาม วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับเชื่อมโยงกับงานของเรา เพราะถ้าใครมีสี่ข้อนี้ ใครมีสี่ข้อนี้นะครับ คุณจะเห็นภาพของการทำงานประจำอีกเรื่องหนึ่ง mindset ของการทำธุรกิจอสังหา มันคือ